สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับมาเจอกันในคลิปที่2นะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่10เดือนกุมภาพันธ์2566นะครับ โค้งสุดท้ายของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ มาแค่ รอบเดียวนะครับถามว่าตัวเด่นเนี่ยตัวเด่นในตารางก็มีแต่ว่ามันขาดแค่นะครับขาดแค่เลข3กับเลข7นะครับถ้ามีเลข3กับเลข7เนี่ย น่าจะปังอยู่นะครับเมื่อวานนี้ นะครับ ก็ในตัวเจาะของเรามาใน1คู่นะครับในรอบพิเศษนะครับก็คือ2112นะครับวิ่งที่2นะครับเมื่อวานนี้8ไม่มาต้องขอโทษนะครับผม ส่วนเลขตารางนะครับเลขตารางถ้าประกบคู่ก็มาใน1คู่นะครับก็คือ95นะครับ อันนี้ผมแยกนะครับก็คือแยกว่า พี่ๆบางท่านนะครับอาจจะจับคู่ในเลขตารางนะครับแต่ว่าในตัวเจาะเนี่ยผมไม่มีนะครับเน้น85เนาะออก95นะครับ ก็เลขตารางมา95เนาะตัวเจาะได้21นะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางเขา เด่น3กับ7เมื่อวานนี้นะครับ337 737เนาะ6393นะครับ ก็ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ขอแจ้งพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามานะครับก็อาจจะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ท่านใดที่สนใจสำหรับบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับเข้าไปแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผม ก็ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเพราะว่าทำจากสูตรคำนวณนะครับผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะครับก็ทำไปตามสูตรนะครับ แต่วันนี้ขอให้มานะครับเด้งๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าช่วงเย็นเรามีนัดกับเพื่อนบ้านนะครับ ทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะช่วงเย็นนะครับ เลขเด่นตารางวันนี้ ผมให้ไปที่1 7 2 6 9นะครับ แล้วก็5นะครับพี่ๆ วันนี้นะครับเด่นในโค้งสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับผมให้ไปที่6แล้วก็9นะครับ รูด ผมให้ไปที่9นะครับ ประกบคู่นะครับก็จะมี6 1 6 2 67 65 91 92 96 97 นะครับผม 97 นี่ก็ไม่แน่นะครับพี่ๆมาบ่อยเหลือเกินนะครับ 97 ฮานอย ก็ถ้าใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับก็ตามนี่เลยนะครับเลขตารางนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็ มา 95 เนาะนะครับวันนี้ก็ลองชื่นชอบตัวไหนก็ลองประกบคู่ดูนะครับผม ส่วนในตัวเจาะที่ผมจะเจาะให้นะครับก็จะมี 92 96 65 67 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ3ตัวผมให้ไปที่เลข5นะครับหลักร้อย567นะครับ592นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสลับฮานอยเลขเด่นตารางนะครับก็ขอให้มาเด้งๆทั้ง4รอบนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับก่อนออกไปนะครับขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับพี่ๆเนาะไอนิดหน่อยนะครับเนาะนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ก่อนออกไปนะครับก็ขอกำลังแรงใจนะครับจากพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าถ้ามีเวลานะครับก็รับชมนะครับหนังคายาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้ขอให้มาเด้งๆเน้นๆนะครับผมกราบสวัสดีครับ